ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าใบที่น้ำหนักเบาๆนะคะ แล้วก็ชอบเป็นทรงโฮโบวันนี้หยิบมารีวิวหนึ่งรุ่นจาก Prada ค่ะ ที่บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตมากๆเลยนะคะ รุ่นที่เราหยิบมาวันนี้นะคะ คือรุ่นนี้เลยค่ะ Prada Re-Edition นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น สองพันห้า นะคะ ก็เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะเป็น Prada Re-Edition แต่ว่าน่าจะเป็นรุ่น สองพัน นะคะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยเขาคล้ายกันมากๆเลย ต่างแค่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงหูนะคะ ตรงเนี้ย ภาษาแม่ค้าจะเรียกว่าเป็นหูกันนะ ก็จะมีเรียกว่าอันนี้นะคะ จะเป็นหูหนัง ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เราเคยทำรีวิวไปเนี่ย จะเป็นน้องรุ่นนี้นะคะ เป็นน้องสีเหลืองเนาะ อันนี้จะเป็น Prada Re-Edition สองพัน นะคะ ซึ่งความต่างก็คือตรงบริเวณนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นหูผ้านะคะ ส่วนรุ่นนี้เป็นหูหนังนะคะ ต่างแค่ตรงนี้เอง นอกนั้นเนี่ยคือน้องขนาดแทบแบบจะเท่ากันเลยนี่นะคะ แล้วก็การเรียกนะคะ อันนี้จะเป็น สองพันห้าร้อย เนาะ อันนี้จะเป็น สองพัน ต่างเท่านี้เอง ส่วนราคาออกช็อปนะคะ น้องรุ่นนี้นะคะ Prada Re-Edition สองพันห้าร้อย เนี่ยจะออกราคาช็อปเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนน้องหูผ้าเนี่ยจริงๆในราคาช็อปอะมันต่างกันแค่ สองพัน บาทเองนะคะ แต่ว่าด้วยความที่วัสดุมันเป็นหนังนะคะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะคะ ใครชอบหูหนังหูผ้าแล้วแต่สะดวกเลย แต่ถ้าถามราคามือสองในตลาดนะ หูหนังเนี่ยราคามันก็จะสูงกว่าตัวหูผ้าอยู่แล้วนะคะ ก็ด้วยวัสดุด้วยเนาะ ปกติแล้วนะคะ รุ่นนี้เขามีชื่อรุ่นว่า Re-Edition เนาะ ก็คือเขาใช้วัสดุที่แบบเราสามารถนำมารีไซเคิลแล้วก็มาทำเป็นกระเป๋าได้นั่นเอง เขาก็เน้นในเรื่องของการแบบช่วยโลกนะคะ ลดโลกร้อนนั่นเองนะคะ ก็พยายามที่จะแบบลดวัสดุที่เป็นพวกหนังเนี้ยลงเนาะ แล้วก็ได้ความเบาด้วยเวลาใช้งานนะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยตรงด้านหน้านะคะ เป็น signature เลยเขาจะมีตัวแผ่น เอ่อ เป็นแบรนด์นะคะหยุดติดอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นสีดำเนาะ ตัวพื้นตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องอย่างน้องใบนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย อันนี้กระเป๋าสีเหลืองพื้นด้านหลังก็เลยจะเป็นสีเหลืองนะคะ ใครอยากดูรีวิวน้องใบนี้นะ สีเหลืองสดใสแบบนี้นะคะ ตันทำลงในช่อง White Brandname เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปดูกันได้ เดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ให้นะ ทำการไว้ให้เนาะ จะได้กดดูง่ายๆนะคะ สำหรับน้องรุ่นนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีตัวแท็กห้อยแบบนี้มาด้วย ซึ่งก็เหมือนกับ Re-Edition สองพัน เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแท็กตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังนะคะ แล้วก็จะปั๊มนี่ Prada Re-Edition สองพันห้าร้อย มาด้วยตรงนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีตัวห่วงแบบนี้นะคะ เราสามารถหากุญจงกุญแจมาห้อยได้ หรือว่าใครจะไม่ใช้เอาออกก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าตันมองว่ามันเป็นกิมมิคที่น่ารักดีนะคะ สื่อถึงแบบตัวรุ่นนี้ได้อย่างดีเลย ก็ห้อยแบบนี้ก็ได้ มันไม่ได้หนักมากมายเท่าไหร่นะคะ สำหรับด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้หนาเทอะทะเลย ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้ ใบนี้ทรงสวยอยู่แล้วก็เป็นสีดำที่ใช้งานง่ายด้วยนะ เข้าง่ายกับทุกลุคเลย ตรงขอบตรงนี้ต้องทริมนะคะ อันนี้จะเป็นวัสดุแบบหนังนะคะ นี่รอบใบเนาะ ตัวขอบนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าที่แตกต่างกันชัดเจนกับรุ่น สองพัน นะคะ ก็คือบริเวณหูหนังแบบนี้นั่นเอง ซึ่งตัวที่จับของเขานะคะ หรือว่าหูอ่ะ ก็จะเป็นหนังสีดำแบบเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีตัวซิปอยู่นะคะ ไว้ให้เราเปิดใช้งาน ซึ่งเขาให้ตัวที่จับซิปมาหนึ่งชิ้นนะคะ แบบนี้จะเป็นหนังเนาะ ก็หยิบใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังมีการ์ดเนี่ยมาให้อยู่เนาะ ก็จะเป็นการ์ด Prada แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีบอกรหัสรุ่นนะคะ วัสดุแล้วก็สีนะคะ แล้วก็ออกช็อปไหนเนาะ แล้วก็วันที่ออกจากช็อปเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ น้องใบนี้นะสามารถสแกน Microchip ได้ด้วย วิธีการที่จะสแกนนั้นก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือ ใครอยากจะลองสแกน Microchip ดูนะคะ ให้มาโหลดแอปพลิเคชันนี้เลย เอ็น เอฟ ซี ทู สีส้มๆนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่ Read เลยค่ะ พอขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาโทรศัพท์นะมาเลื่อนๆหาตัว Microchip นะคะ เมื่อสแกนเจอแล้วเขาก็จะเป็นติ๊กถูกแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถมาดูหน้าจอมันจะขึ้นประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เขาโชว์บนหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบให้เราอ่านอะไรได้นะคะ ก็คือแค่ให้เรารู้เฉยๆว่าอ๋อมันมี Microchip อยู่ในกระเป๋านั่นเองง่ายมากๆเลยเนาะวิธีการที่จะลองสแกน Microchip นะคะ เราสามารถทำเองได้เลย แต่ถ้าหากว่าต้องการอ่านข้อมูลแต่คิดว่าน่าจะต้องไปให้ทางช็อปของ Prada นะคะ เป็นคนสแกนนั่นเองค่ะ อันนี้ในมือถือเรามันอ่านข้อมูลอะไรไม่ได้เนาะ แต่เราก็สามารถดูข้อมูลคร่าวๆได้นะคะ จากในการ์ด ก็จะเป็นการ์ดตัวนี้ที่จันพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็ด้านในของน้องใบนี้นะคะ อันเนี้ยน้องก็จะเป็นช่องแบบเดี่ยวๆเลยนะคะ ด้วยความที่น้องแบบใบขนาดกำลังน่ารักนะคะ แล้วก็จะเจอกับตัวเพลทที่มันเป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ ติดอยู่ด้านในด้วยค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะซับผ้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายอยู่ด้วยนะ ก็เป็นใบที่ใช้งานง่ายเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วย สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้เรามีพร้อมส่งสองสีเลยนะคะ ใครชอบสดใสสดใสนะคะ สามารถไปสีนี้ได้เลย อานานัสนะคะ สีเหลืองสดใสค่ะ หรือว่าใครจะจับจองสีดำก็ได้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นสีที่เข้าง่ายกับทุกลุคมากๆเลย สามารถแคปรูปนะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอท ไวท์แบรนด์เนม นะคะ หรือว่าอาจจะอยากได้เป็นรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็มีให้ช้อปปิ้งกันอีกเพียบเลย ด้านหลังมีเพียบเลยนะคะ ก็สามารถมาติดตามสินค้าทาง Instagram นะคะ หรือว่าจอย วี พี Group กันได้ ทางเข้ากลุ่มเนี่ยจะอยู่ใน top comment นะคะ ตั้งจะปักหมุดเอาไว้ให้ สามารถกดไปที่ลิงก์นะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามนะคะว่า YouTube และถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใช้งานจนเบื่อแล้ว หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้านแบรนด์เนมได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ